โสรสะมังคลันเจวนานวโลกุตาลธรรม,มาจตตาโลจะมหาธีปาปัญจพุทธามหามุนีตรีปีตก,กะธรรม,มขันธาชะกามาวจลาตถา,าปัญจทัสะพระเวสจังทัสมังศีลเมวจาเตระสัทุทังคาจา ปาติหารัญจะทวาทัศะเอกเมรุจสุราอัฏฐะทเวจันทังสุริยังสักาสัตตโพชังคาเจวะจุทธศะจักวัติจาเอกาทัศะวิษณุราชาสเพเทวาสมาคตามังรักขันตุปลายันตุสัพพธา โสรสะมังคลันเจวนานวโลกุตาธรรมาจตตาโลจมหาธีพาปัญจพุทธามหามุนีตรีปีตก,กะธรรม,มขันธาชากามาวจลาตถา,าปัญจทัสสพเวสจังทัสมังสีลเมวจาเตระสะทุทังคาจา ปาติหารันจะทวาทศาเอกเมรุจสุราอัฏฐาทเวจันทังสุริยังสกาสัตตโพชังคาเจวะจุทธัสสะจักวัตติจาเอกทัสสะวิษณุราชาสเพเทวาสมาคตามังรักขันตุปลายันโตสัพพา โสรัสสะมังคลันเจวะนวโลกุตาลธรรมมาจัตตาโลจะมหาธีปาปัญจพุทธามหามุนีตรีปีตก,กะธรรม,มขันธาชะกามาวจลาตถา,าปัญจทัสสะพเวสจังทัสมังสีลเมวจาเตระสะทุทังคาจา ปาติหารันจะทวาทสาเอกเมรุจสุราอัฏฐาทเวจันทังสุริยังสักขาสัตตโพชังทาเจวะจุทธศาจักวัติจาเอกาทศาวิษณุราชาสเพเทวาสมาคตามังรักขันตุปลายันโตสัพพธา โสรัะมังคลันเจวนานวโลกุตาลธรรม,มาจัตตาโลจมหาธีพาปัญจพุทธามหามุนีตรีปีตก,กะธรรมกขันธาชากามาวจลาตถา,าปัญจทัสสพเวสจังทัสมังสีลเมวจาเตรัสาทุทังคาจา ปาติหารัญจะทวาทศาเอกเมรุจสุราอัฏฐาทาเวจันทังสุริยังสกาสัตตพโพชังคาเจวะจุทธศาจักวัติจาเอกาทศาวิษณุราชาสเพเทวาสมาคตามังรักขันตุปลายันตุสัพพธา